สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไข ฝาครอบหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ดูสิครับโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าเรา มีงบก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็เอาน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องชโลมแล้วก็ขัดได้เลยนะครับ ชโลมเสร็จแล้วก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะแทรกซึมเข้าไปเองนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้อยากเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถใช้ น้ำมันเครื่องชโลมแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนแล้วก็สามารถนะครับที่จะซื้อ ฝาครอบตัวนี้แล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ มันมีขายอยู่นะครับ กรณีที่เรายังไม่มีเวลาหรือว่า ยังหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็ใช้ น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนี่ ชโลมลงไปแล้วก็ แช่ทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะแทรกซึมเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้เรา มองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจะเห็นตัวเลขแล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับ ระหว่างนี้เราก็ใช้มือขัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ใช้ นิ้วมือนะครับ ขัดไปแบบนี้เลย เราจะให้น้ำมันเครื่องมันแทรกซึมเข้าไปใน ร่องที่มันแตกนะครับร่องที่มันแตกลายงา พอน้ำมันเครื่องมันแทรกซึมเข้าไปแล้ว มันก็จะทำให้เรา มองเห็นตัวเลขได้ชัดขึ้น การแก้ไขแบบนี้ก็คือแก้ไขที่ปลายเหตุนะครับ ก็คือ กระจกมันก็ยังมีรอยแตกร้าวอยู่นะครับ เพียงแต่น้ำมันเครื่องมันเข้าไปแทรกซึม บริเวณรอยแตกร้าวทำให้เรามองเห็นเฉยๆนะครับ ถ้าจะให้ดีให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฝาครอบใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับเงาแวบเงาแวบ อันนี้เพิ่งจะผ่านไปแค่แป๊บเดียวนะครับ แค่2 นาทีเองนะครับ เห็นไหมครับเงาแวบเลย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันแทรกซึมเข้าไปดีๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกนะครับ เป็นการแก้ไขแบบเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ เอาละตอนนี้ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเช็ดออกนะครับ